สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนิกจาก Channel Nick Tanakrit นะครับ แล้วก็เกม KartRider Rush Plus นั่นเองนะฮะ ในคืนนี้ก็เป็นคืนวันอาทิตย์นะฮะ เราก็จะมี quest ท้าทายใหม่เข้ามาเนอะก็อย่างที่รู้กันนะฮะ เช่นกันวันนี้ไม่มีเวลา set up กล้องนะฮะ ก็เลยไม่ได้เปิดกล้องถ่ายนะ แต่ไม่เป็นไรครับ งั้นฟังเสียงผมไปละกันนะฮะ เราไปดู quest ท้าทายกันเลยดีกว่าครับ quest แรกนะฮะก็สำเร็จ สามสิบ รอบ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่เล่นปกติให้ครบ สามสิบ รอบนั่นเองฮะ ก็ทั่วไปตรงตัวสำเร็จการแข่งวิ่งผลัด ห้า ครั้งตรงตัวครับ ไปเล่นวิ่งผลัดนะ ติด ห้า อันดับแรกในการแข่งความเร็วจัดอันดับเดี่ยว หก ครั้ง ตรงตัวเหมือนเดิมนะสำเร็จการแข่งจับเวลา สิบ ครั้งครับ ไปเล่นจับเวลา สิบ รอบเสร็จละ อันนี้ฮะทำให้ความปรารถนาของ Dao ที่อยากเห็นจระเข้เป็นจริง ในคลิปนี้เราจะมาทำ quest นี้กันนะฮะว่าต้องไปเล่นด่านไหน แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนึกออกแล้วนะว่าคือด่านไหนนะ ใช้แม่เหล็ก สิบ ครั้งอ่าอันนี้ก็ไปเล่นโหมด item นะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันใช้ด่านไหนนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ หรือว่าคนที่เคยเข้ามาแล้วก็ตามแต่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะรบกวนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะดีใจมากๆเลยนะ ไม่ยากเกินไปเนอะโอเค เราไปทำกันดีกว่าครับในโหมดความเร็วนะฮะ แอล สอง ข้างห้องแล้วก็ขอปรับเป็นส่วนตัวด้วยนะครับโอเค add bot มาหนึ่งตัวขวาบนนี่นะ this นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครหน่อยตอนนี้เป็น b a z z อยู่นะฮะ ก็ไปเป็น Dao นะ Dao ที่ใช้เนี่ยต้องเป็นใช้เป็น Dao ธรรมดานะครับ สีน้ำเงินตัวนี้นะ Dao ถ้าไปใช้ตัวอื่น เช่น Go Dao เนี่ยไม่ได้นะ เพราะชื่อมันไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ไม่ได้ต้องเป็น Dao Altair Dao ด้านบนก็ไม่ได้ Tiger Dao ก็ไม่ได้ครับ ต้องเป็น Dao ธรรมดานะ ส่วนด่านที่ใช้เนี่ย เชื่อเถอะหลายๆคนก็นึกออกแล้ว ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เล่น item มาใช่ไหมนึกออกแน่นอนมีจระเข้ นั่นก็คือด่านนี้ครับ Meteor's Hideaway นะฮะ ด่านนี้นั่นเองนะ นึกออกยังว่ามันอยู่ตรงไหน จระเข้เต็มเลยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ผมจะวิ่งให้ดูสักรอบหนึ่งนะ แล้วก็จะ fast forward ไปเข้าเส้นชัยเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้มันเป็นการเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้จระเข้ที่ว่าเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนนะ แต่น่าจะนึกออกกันแล้วล่ะ อืม ด่านเนี้ยชอบอ่าชอบตกตรงเนี้ยฮะ ชอบตกตรงเนี้ย แล้วก็ชอบชนตรงเนี้ย แต่มันจะมีรูเล็กๆตรงเนี้ยเป็นทางลัด ตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายนี้ เห็นจระเข้ยัง โอ้โห สองข้างทางเต็มเลย มีตั้งหกตัว แล้วเราก็วิ่งผ่านปากจระเข้ด้วยนะเนี่ย นี่ไงจระเข้ โอเค งั้นขออนุญาต fast forward ไปที่เส้นชัยเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มันไม่ได้ไปหาสมบัติอะไรเนอะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่เส้นชัยนะ โอเค แล้วก็เข้าเส้นชัยเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราออกไปดูว่า quest มันผ่านเรียบร้อยไหมนะฮะ ซึ่งมันไม่มีปัญหาหรอก ยังไงก็ต้องเป็นด่านนี้แหละ เพราะผมนึกไม่ออกละว่ามันจะมีด่านไหนที่มันมีจระเข้อีกนะ ก็มีอยู่ด่านเดียวมีตั้งหกตัวเนี่ย อ่ะ ออกไปเลยครับ อ่ะ มาออกมาให้หมด เนี่ย เครื่องหมายตกใจขึ้นแล้วที่ quest ผ่านแล้วเรียบร้อยนะฮะ ทำให้ความปรารถนาของ Dao ที่อยากเห็นจระเข้เป็นจริง ผ่านรับของรางวัลเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ สั้นๆ เรียบๆง่ายๆเนอะ ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะ ก่อนเราจากกันไป แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะฮะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมใกล้จบซีซั่นสองและใครที่ยังมีเป้าหมายอยู่ก็ทำให้ถึงเป้าหมายนะ ผมกำลังจะแตะ Legend และไม่มีเวลาเล่นไง แต่เหลือเวลาอีกสามวันก็ต้องรีบเร่งหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ